สนับสนุนโดย เอส เจ เอส เค Gamer
เออ
อ่าอยู่ในเกมกับเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่อันนี้กูมาอัดมั่วๆนะผมมา
รู้สึกไม่คุ้นเคย
อ่ะนี่หัดเล่นเหรอเนี่ย
ไงไม่รู้ว่า
อัดเล่นๆ
ไม่ได้เล่นนานแล้วรู้สึกแปลกๆปะ
อัดถั่วดำ
ไม่ครับเออก็เคยอยู่แล้วแหละ
เล่น
ก็อยู่กับเอ่อพี่ยุทธพี่เอ้ยยุทธพี่โอ๊ตแล้วก็กุ้งแล้วก็อีกคนใครวะ
ระวังมันลากไปแดกนะเว้ย
เฮ้ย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 
ใครจะโดน
แล้วก็อะไรครับ
ใครจะโดน
กูมันไม่เออกูกูมัน
อะไรอะไร skill หลุดเหรอ
โอ้คลิปคลิป
ลากมันมากินกุ้งลากมันมา ทำตัว สวยสุดยอด
เอาไปเบรเลยตัวเดียวโง่ๆอย่างงี้
สวย
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> สวยงามมากกุ้ง กุ้งสวยจริงๆเลยตอนเนี้ยกุ้งห
กุ้งสวยเลยโอ้โห
ื
เฮ้ย
กุ้งน่าจะเป็นนางงามมาตอนเนี้ย
อย่านะเว้ยคึกน้อยตานี้
เก้าสี่ห้าไม่วืดไม่วืด
เยอะด้วยอย่างนี้
เหี้ยหนูโห
<laughs>
บาส skill แม่งโคตรโหดร้ายอ่ะพอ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 โอเคโอเค
ไม่จะยืนคุมให้
อ้าวเฮ้ย เสียง skill แม่งสุดยอดมาก มา
เอาดิสิ
เฮ้ย
What a mess!
กลับก่อนหมดแล้ว
ช่วยด้วย เอ้ยอาช่วยเขาด้วยมาคลิปตีตายเออกูว่าแล้ว
ไม่เอ้ยเอ้ยไม่รอแล้ว
ไม่ช่วยไม่ได้ว่ะช่วยไม่ได้ไม่รู้ช่วยไง
ปล่อยเมาส์ ไม่เป็นไรฮะไม่มีรองเท้าแม่งวิ่งเร็วกว่าด้วย
บ้าบ้าชิป
เอ๊ะมากูได้รีมากูได้รีมานานแล้วเฮ้ยยังไม่หมดเหลืออีกนิดเหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึง
โอ้โคตรไวอะ เป็นไงเสียง skill สุดยอดไหมครับ อ้าวเฮ้ย
ปล่อยไปปล่อยไป
ปล่อยอะไรไม่ปล่อยหรอครับโอ้ชิบหาย ไม่รอดว่ะโทษที
โทษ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 
ได้เรียนมานานแล้วครับ
ได้เหมือนกัน
เฮ้ยใส่ทีเดียวดินกอะโอ้
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งเดี๋ยวพวกเราลบไป
อะไรมึงมึงฮุกอะไร
ครับ
แป๊บนะ ได้แล้วรีมานะ ดินาอีทเฟอร์ กูว่าแล้ว กุ้งหลบไม่พ้นนะ
รับหน้านะเจ๊
กุ้งอยู่แนวหลังไว้นะกุ้ง
กุ้งหลบไม่แม่นนะกุ้งต้องอยู่ในรังไว้
ป่าเจ๊เขาคึกเจ๊เขาคึก
ฮุกโดนไงคึกเลยอ่ามันต้องมีมุกเมนต์นิดนึง
ขอ
โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยโอ้ยกระตุกโอ้ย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 
อ๋อไอ้
ไม่โดน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตูดตูดบานนี่สัตว์เก็บตูดบานแล้วตู
โอ้ยโอ้ยอยู่ก็กระตุกอ่ะที่เป็นอะไรวะ
ลากมาลากมาลากมา
ไอ้ อ้าวโดนอีกเว้ยจะได้จะได้จะได้ โอเคอยู่โอเคอยู่เก๋อยู่เก๋อยู่ อ้าวเฮ้ย เฮ้ยพี่ยศบวกไปเลยพี่ เดี๋ยวผมรอกินดีเลยแป๊บนึง
โอ้แม่เจ้า ผมหนึ่งสองดอก
อะไรมึงโผล่มา
Not escape this time.
อะไรอะไรเอาหัวคลิปไปทำไม
Onslaught. Double tap. What a mess.
เอ้ยไม่ตายว่ะ พี่ให้ตายดิพี่เออโอ้โห
เฮ้ยเหี้ยเกือบ
อุ้ยอุ้ย
หุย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 ไปสิ
หมูแตกเลยนึกว่าจะไม่ตายเหรอ
ไปสิเดินกลับมาทำไมไหลบ้า
เฟสเฟ่
อุ้ย
จะหวดแม่งสักหน่อย แม่งนั่นหลบพันในเจ็ดเป็ดโอ้ กลับบ้านแป๊บไม่ไหวแล้ว <laughs> ช้ำใจ อู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายเว้ยตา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 ยกูตายกูตายกูตาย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 
แป๊บหนึ่งตอบเฟซก่อน เย็ด
อุ้ยโคตรเลย
มันอะ ไม่เคยเล่น Midwar แบบนี้มาก่อนเย็ดเข้ทำไมไม่ได้คิวเลยวะจะร้องไห้แล้ว อ้าวอะไรวะเนี่ย
โอ้ยกูไม่ออกรองเท้าเว้ยกูออก damage ก่อนแล้วตอนเนี้ย
อ๋อเออไม่ต้องออกก็ได้พี่มันมีคนหยุดให้อยู่แล้ว
ไม่ออกแม่งแล้วรองเท้าไอ้สัตว์กูออก damage แล้วตอนเนี้ย
ใครโดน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 โมนาโดนอีกแล้วโมนาโดนยังบ่อยอะเย็ดแค่
หาว
พี่พี่ตรงนู้นพี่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 อ้าวพี่ผิดทางแล้ว
What a mess. Serial killer. Ultimate warrior. Double tap.
โอ้สวยมากกุ้ง ไม่ได้คิวเลยอะ ร้องไห้แล้วนะ อะไรจะคุกพี่เร็วไปหน่อยน้องเออ อะไรอะไรอะไรสเต็ปหมูเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อเต็มเต็ม คอมโบสัสๆอะ
เฮ้ยเจ็ดตัวแล้วเจ็ดตัวแล้ว
What a mess.
พี่พี่ผมศูนย์อะพี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสิบสี่อะพี่
เจ็ดตัวแล้วเว้ยเจ็ดตัวแล้วเว้ย
ใครมันทำไมกูขยับไม่ได้อ๋อ
ไม่โดนอีก
เอาไหมเอาไหมหวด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 ไหม เอาโทษ สวยมากแตงโอ้ยช่วยเขาด้วย เอาเลยพี่เอาให้หมด
Down.
งงทิศอ่ะพี่พี่งงทิศอ่ะ
ไม่งงไม่งงไม่งง
โอ้ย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 
Hot streak. Double tap.
จัดไป ฟอร์เทเคน
เอาเรื่องเรื่องอย่าเพิ่งใจนกครับ โอเคโอเคได้ได้ได้ละได้ได้ซาเวทละ
ฮะซาเวต
กูได้ซาเวทละ
ซาเวตสิบหกนาทีซาเวตตลกแล้ว
เออ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวกูยิงให้ดูเดี๋ยวกูยิงให้ดู
เย็ดเค
ดิ
แรงไม่แรงเดี๋ยวกูยิงให้ดู
โอ้ย
เร็วไป
เอ้ยโอ้โหเออโอ้ยเย็ดแค่โคตรสวย เฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยโอ้ย อ่ากูตายฟรี
Nemesis.
เออ สุดยอด ของอย่างไว
แปดศูนย์แปดศูนย์จุดแปดตอนนี้
รับได้ หนึ่งสามสิบเก้าครับ
ไอ้รอคุณด้วยคุณมีรองเท้า
ไม่ไม่ออกรองเท้าบ้าชิป
กูมีทุกอย่างแต่ไม่มีรองเท้า
เฮ้ยพี่พี่ตรงนี้พี่พี่พี่เลยแล้วพี่
Serial killer.
ไอ้เหี้ยเหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละ
แทดอเมด ได้แล้วตัวหนึ่ง
ไวลูด
Too easy.
อ้าไม่
ไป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 กูยิงเอง
โอ้ย
Man. Champion of Newerth.
สาม
สวยงาม
หนึ่งไป
กลับบ้าน โอ้เลยคนหน้าผวาใครหลุดวะกุ้งหลุดเหรอ กุ้งหลุดไปแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย็ดขี้โคตรสวยอะ
ขอรอก็ได้ไม่เป็นไร ไม่รีบไม่รีบ
เราอยากมันด้วยด้วย
<laughs> โคตรมันอะจริงๆ
สู้สู้ ตอนนี้นะครับแปดนาทีกูมีซาเวจแล้วเดี๋ยวกูกำลังจะออกหายตัวนะ
เย็ดแย่
กูไม่ซื้อรองเท้านะกูบอกก่อน
ผมยังไม่ได้เลยเลยเนี่ย
สายวิ่งช้า สายวิ่งช้าครับ
สายวิ่งช้าแต่ damage แรงอยู่หลังสุดเลยอะตอนนี้
สามสามยี่สิบเอ็ดอ่ะโอ้พระเจ้า
เก้าศูนย์ยี่สิบสองตอนนี้นะ
ตันอย่างเดียว
รอด้วย
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกดาบทองเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว
เอางั้นเลยเหรอ
ถ้าตกถ้าตกนี่อีกฝ่ายเกิด
เฮ้ยแต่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 ไม่ตกนะเพราะว่ารอบที่แล้วออกดาบทองเอ้ยตอนนั้นเล่นในเนี่ยออกออกดาบทองไปสองอันนะ
ไม่ตก
ไม่ตกด้วยไม่
เมฟ
เอามาท่านครับเดี๋ยวเอาเอาบานาเลย
ตกด้วย
Let's rock.
ผมซื้อเอ้ยไม่เอาเลือดเอาเลือด
กลับแล้วนะกลับก่อนขอกลับก่อนขอกลับก่อน
ได้ครับได้
Regeneration.
กูว่ากูออกรองเท้าสักหน่อยก็ดีเนาะ
เนอะรองเท้าแดงสักคู่ยังดีอ่ะ
โมนาโมนามานี่หน่อยโมนา
แบบผม
ทำไมอ่ะ
โมนาโมนาไหนเลย
เอารีเจนไปใช้ใช่ไหม
มาแล้ว
อ้าวรีเจนหายไปแล้วแอ๊ะ
เอ้ยกูมาทำไม โอ้เต็มหน้าเลย
ทีเดียวอีกทีเดียว
โอ้บัตรแบล็ค แม่เดินผิดท่านิดนึง โอ้โห มีอิมมันบ้างอะตาเนี่ย
เค
What a mess!
เมื่อกี้ไม่น่าโดนแม่งเลย
หวาดหน่อย
อะไร
อุ้ยอุ้ย thank you
อานาไปพี่ เดี๋ยวรอปิดทางให้
อนาถา
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อานาอีเวชั่นเว้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบครับจังหวะนี้ เฮ้ยอะไรในป่าในป่าวอนในป่าวอน เอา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 แดกกูอีกเอา
จัดเลย
เจ็ดเค
เย็ดแก
อะไรกันเนี่ย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ดูป้าดูป้า
เฮ้ยช่วยหลังหน่อย โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหโอ้เอาเข้าไปเอาเข้าไปเออ
มังศาสตร์
มันไหมออสมันเปล่า
เอา มันไหม
มันโกรธ
เขาฮิวผมอ่ะเขาฮิวผมเนี่ย จัดเลย
ไม่เห็นว่ะฮิวหน่อยไม่ฮิวหน่อย
ยิงแบบไม่ต้องเห็นนี่แหละไอ้สัตว์นะ
Hot.
จะตายแล้วโอ้โห รีบเลือดยี่สิบหกโอ้พระเจ้า อะไร เลือดยี่สิบหกแล้วไง ไปดีกว่า
What? Double tap.
อุ้ยได้ด้วย
เอ๊ะช่วยด้วย
เฮ้ยพี่ปิ้นพี่ปิ้น
ตาย
เฮีย
เอาเอา
แล้วนะ
อะไรกลับบ้าน
รีเจนรีเจน
ฮะ regen ไหน regen
นี่ไง
โอ้ regen มันมันเหลือเกินมันกันเหลือเกิน
น้ำตากี่ไหล
regen regen ไอ้ข้า
Regeneration.
จงส่ง regen มาให้เอาเชี่ยตกใจโอ้โหย เฮ้ย
กูไม่ได้ละ
เอาเฮีย โอ้ ไม่ ออกคาถาฟ้ามาใช่ไหมก็รู้เลยเนี่ย พัดไปเขาป่ะสองรอบ
อยู่แล้วครับ
รู้เลย
อยู่แล้ว
ใครมองว่าเก้าสี่ห้าวืดนะ
ตอนนี้โคตรคึกอะ นี่
มึง
ไม่มืดแล้วนี่
ดูให้ดี มันจะไม่วืดอีกต่อไป
งั้นต้องกลับมาดูคลิปเก่านะผมคลิปที่แนะนำฮีโร่ carry ฮีโร่ carry นะผม
วันตีน
อ๋อคลิปนั้นฮะคลิปคลิปที่พูดบ่อย
รับประกันว่ารับประกันว่าความมืดได้เต็มที่เลยครับ
เอ้ยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยวืดเว้
และตอนนั้นน่ะตอนนั้นนี่มืดยับนะผม
ย
อะไรของมึง โอ้ โอ้ shit โอ้ shit โอ้โอ้ shit โอ้ อุ้ยโอ้ชิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตายด้วยอุ้ยโอ้โหอย่างเถื่อน
โอ้ยเดี๋ยววะ
เถื่อนจังวะ
นี่เราเชี่ย
ไอเราก็ตายเอาแต่เอาเลยนะเว้ยเขาคิวกันจังเลย สิบหกต่อหกสี่นะผมทีมใครไม่รู้นะเละเทะแล้วนะอุ้ยอุ้ยกลับไปด้วยเอากลับไปด้วย
ใครไม่รู้ฮะ
มาเลยพี่ออสผมจะไปช่วยพี่เอง
อ่าผมได้ดักทองแล้วนะครับ กูได้กูได้ดักทองแล้วนะ
อย่าให้ตกเชียวนะ
ไม่ตกรุ่นนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
อู
ถ้าคิวได้ข้นาดนี้ถ้าคิวได้ขนาดนี้ไม่ตกแน่นอน
พี่โอ๊ตพี่วิ่งมาทางนี้พี่ อีกนิดนึง
ตอนนี้มีซาเวทมีดาบทอง ตอนนี้ทั้งซาเวททั้งดาบทองอยู่ในตัวด้วยนะ
ปะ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 กลับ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 เร็วเร็วเร็ว
สวยไหม
ไป
กลับกลับกลับลง
มา
นึกว่าตายแล้วใช่ไหม
มามึงมา
คิวทัน
มึงมาไอ้สัตว์
<laughs> ยัง
ไอ้
ยังสวยอะ อันติกลางวงโอ้ม
ไอ้วิ่งมากูซอยร่วง
อาติดบังบังบัง
มึงมาสิสัตว์มึงมา
<laughs> ใจเย็นพี่พี่ใจเย็นนะพี่
ไม่แดกหรอกไอ้เหี้ย
โอ้โห เต็มที่
จะต้องวาร์ปอะ
ขออีกตัวขออีกตัวกูจะอิ่มแล้ว
เอาไปดิอีกตัว
อย่าดิ้น
เออ เออต้องอย่างนี้โอ้โห สุดยอด
กูอิ่มแล้ว
สุดยอด อันนาด้วยอันนาด้วยอย่าพอ อันนาเลยอันนาเลยโอ้โหพี่ยัดเลยยัดเลยสักตัว อันนา อันนาไปหนึ่งเม็ดเอาขอลาดบ้างขอบ้างเหอะ ขอบ้าง เอาเฮ้ย
ได้เว้ยได้ได้แล้วเว้ย
อุ้ยมันเอามันเอาใครคืนไปวะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไหนล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอิดเฮ้ย
เฮ้ยสนุกอ่ะ
อ้าวชิบหาย เด็ดแค่จัดไป อะไรวะเนี่ย
Hot streak.
โอ้ มันกันจังเลยตานี้โอ้ยเฮ้ยเราทรมานมันดีกว่าทำลายบัตรตีบาแหลกนะผมทำลายทำลายมัน
อยู่แล้วครับ
อย่าตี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 บ้านตีมาแหละ
แกล้งแม่ง ไม่ตีบ้านตีบาแหลกพอ โอ้ตายอ่ะ แม่งเอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาเข้าไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเข้าไปโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโดน
โอ้ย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 แหลกโว้ย โอ้ยกูแหลกกูแหลก เฮียอะไรเนี่ย
ตายคาบ้านอ่ะ
โอ้ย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 
ตายคาบ้านอ่ะ
โอ๊ย
เสียงแม่งโคตรดังเลย วาร์ปลงแม่ง
เก้าเอ็ดอะไอ้ห่า
ตายคาบ้านอ่ะ ตายคาบ้าน
Piece of cake. Too easy. No chance.
ไอโก้
No เออ ออกไม่ได้ตันปิดทางตัวเอง ยี่สิบเอ็ดต่อเก้าสี่โอ้โห
โอ๊ตเท่าไหร่โอ๊ตคนเดียวเท่าไหร่โอ๊ตอะ
ยี่สิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่สามเจ็ดครับ
โคตรมหาเทพโคตรมหาเทพสองดอก
มันกันไหมเนี่ยมันกันไหม
โคตรมันนะเนี่ย
ตัวซับเริ่มอยากคิว
มันของ
หน้าคอนนานแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวไม่พิมพ์เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเราปากดี
มันจะฆ่ากู
แดกให้อะไรไม่ให้แดกไม่ให้แดกไม่ให้แดก ไม่ให้แดกเดี๋ยวหวังจะแดกพี่กู
What a mess.
อะไรอะไรมึงทำอะไรมึงเนี่ยโอ้โหไม่ต้องทำอะไรแล้ว
Who's your daddy?
ตังเป็นหมื่น
Hellborn wins.
ตังเป็นหมื่นบอกแต่ทองได้สองอันด้วย
ยังยังเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว ไอ้ คอน อู้
มีดาบทองสองอันอ่ะ
ปลดปล่อยอะไรวะเนี่ย
โคตรคือไก่เหี้ย
ไปแค้นอะไรกันมาวะ
ไอ้ที่ทะเลาะกับแฟนไง
เลยมาเล่นอย่างนี้เลยนะมันกดอะไรแล้วยับกันนะ
เนสฆ่าติดต่อกันห้าตัวโดยไม่มีโดยไม่ตาย
หล่อเหลือเกิน
สแมกดาวเยอะที่สุดนะ
เยสแค่มันว่าซัดเอาเลยฆ่ามันจุดกุ้งด้วยจุดกุ้งกุ้ง
โอเคติดตามต่อใน part หน้าเป็นยังไงนะผมวันนี้คลิปนี้ไร้สาระนิดนึงนะผมเอาฮา
ได้
เห็นป่ะดูให้ดีนะทุกคนดูให้ดีนะ
เนี่ยกุ้งโหด
เก้าสี่ห้ายังมืดอยู่
เมื่อวันนู้นกับเก้าสี่ห้าวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว
จ้า โอเคโอเคไปดีกว่าไปดีกว่า
โอเค
บายฮะ
เอาบายเดี๋ยวบาย
บายครับ
กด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 
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ